สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาตามติดชีวิตไลน์แมนวันนี้ผมจะมาถามคำถามที่ ท่านผู้ชมก็อยากจะถามไลน์แมนอยู่เหมือนกัน คำถามแรกครับ ทำไมเวลาสั่งของไปแล้วมันได้ช้า
เออมันขึ้นอยู่กับร้านค้าแต่ละร้านทำเร็วทำช้าครับ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับไลน์แมน
ไม่ไม่เกี่ยวครับไลน์แมนทุกคนต้องการส่งของให้เร็วที่สุดเพื่อได้ค่ารอบครับ
เราเวลาเราไปส่งของเนี่ย เราในใจเรา หวังอยากจะได้ทิปจากลูกค้าไหม
ก็หวังนะ เพราะว่ามัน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  มันก็ ดีสำหรับไลน์แมน
อ๋อมันก็เป็นรายได้ของเราด้วย
เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆก็เป็นรายได้ครับ
อ๋อแล้วผมเห็นเยอะเลยเวลาพวกไลน์แมนไลน์แมนทำไมแบบ ขี่รถแบบผิดกฎจราจรตลอดเลยมาย้อนสอนย้อนแบบเพราะอะไรทำไมเป็นทำไมเป็นอย่างนี้
เอ่อเราต้องการให้อาหารถึงมือลูกค้าให้เร็วที่สุด
อืม แล้วแล้วเวลาแบบเวลาฝนตกแล้วเวลาเราบางทีเราสั่งของไปทำไมไม่ค่อยมีคนรับงานอ่ะ
ไม่ค่อยมีคนรับงาน
ใช่เวลากดแล้วมันหมุนเนื้อน่ะทำไมไม่มีคนรับงานเพราะอะไรอ่ะ
เอ่อเพราะว่าไลน์แมนก็กลัวเปียกฝนเหมือนกันครับ
อ๋อไลน์แมนก็กลัวไปผมก็เลยไม่รับงาน
ครับ แล้วก็ต้องมันอันตรายอะขี่รถช่วงเปียกฝนเนี่ยถนนมันลื่นอันตรายครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้อย่างนี้สมมติมีอะไรจะบอกสมมติมีอะไรจะบอกคนที่ที่สั่งว่ามีคนที่ดูอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยไลน์แมนมีอะไรจะบอกไหม
อ่า
เกี่ยวกับอะไรมันจะร้อนนานอะไรเงี้ยบอกมีอะไรจะบอกไหม ทุกเรื่องที่เราโดน
ก็
complain มาบ้างอะไรเงี้ย
ก็ ช่วยกรุณาเห็นใจไรเดอร์ไม่ว่าจะเป็นไลน์แมนหรือ Grab Food ทุกอย่าง เขาต้องการส่งอาหารให้ถึงมือคุณให้เร็วที่สุดครับ แต่มันมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมครับ
โอเคโอเคโอเคขอบคุณกันน้อยไลน์แมนครับ
ครับผม